สวัสดีเด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนกับครูยุ้ยในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ กับหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะเด็กๆเตรียมมาเลยนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงบทที่สี่ฝนตกแดดออกค่ะ อ่าหนังสือวรรณคดีลำนำมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะเด็กๆ บทที่สี่ฝนตกแดดออก เด็กๆคะ ฝนตกแดดออกในวันนี้ ครูยุ้ยก็มีบทเพลงเพราะๆน่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้เนื้อหาสาระในบทที่สี่กันค่ะเราไปฟังพร้อมๆกันเลยไปเลยจ้า
น้องๆคิดว่า ซ่าซ่า สู้สู้ เป็นเสียงของอะไรคะ เอาละค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ซ่าซ่า สู้สู้ สู้สู้ ซ่าซ่า สู้สู้ สู้สู้ เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน เอาละค่ะ ก็มาฟังเรื่องเกี่ยวกับฝนที่มีชื่อว่าฝนตกแดดออกกันเลยนะคะ ฝูงนกกระจอกไม่คิดว่าฝนตกเพราะเห็นแดดออกจึงออกหากิน บินได้สักพักก็หนาวไปต่อไม่ไหว พอดีเจอต้นมะพร้าวจึงขอพักด้วย พี่มะพร้าวอนุญาต ฝูงนกกระจอกจึงบินไปหลบตามต้นมะพร้าว เมื่อพักผ่อนจนหายเหนื่อยดีแล้ว ก็บอกลามะพร้าว และขอบคุณที่ให้ตนได้พักอาศัย ตนจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย แล้วฝูงนกกระจอกก็บินจากไป เรื่องที่นำมาเล่านี้มีการแต่งเป็นบทอาขยานด้วยนะคะ เราลองมาฟังกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร
ฝนตกแดดออกนกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไปไม่รู้หนทาง ไปพบ มะพร้าวนกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวัน ฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อนพอหายเหนื่อยอ่อนบินจรพายพัน ขอบใจพี่มะพร้าวถึงคราวช่วยกันนำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ
วรรณคดีลำนำ ชั้นประถมศึกษา ปีที่หนึ่ง บทที่สี่ ฝนตกแดดออก ฉันชอบสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า ฉันชอบแดดจ้า ฟ้าสวยสดใส ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินไป ฟังเพลงกับฉันไหม มาสิมาฟัง ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอนไหว ร้องรำทำเพลง ครื้นเครงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ชวนคิดอ่านเขียนเรียนร้องเล่น ลองเปลี่ยนคำใหม่ กา นกแก้ว นกพิราบ นกขมิ้น กา บินมา กา บินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป นกแก้วบินมา นกแก้ว บินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป นกพิราบบินมา นกพิราบบินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป นกขมิ้นบินมา นกขมิ้น บินไป บินซ้ายบินขวา บินมาบินไป ฝึกอ่านเพิ่มเติม แมวเดินมา หมาวิ่งไป แมวเดินไว หมาย้อนกลับมา ช้าง ม้า วัว ลิง ช้างเดินมา ม้าวิ่งไป ช้างเดินไว ม้าย้อนกลับมา วัวเดินมา ลิงวิ่งไป วัวเดินไว ลิงย้อนกลับมา เพลงฉันรักสายฝน ซ่าซ่าสู้สู้ สู้สู้ซ่าซ่า สู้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  เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน ลองเลียนเสียงอื่นๆดู เสียงฟ้าร้อง เสียงลมพัด เสียงน้ำไหล เสียงรถไฟแล่น เสียงไก่ขัน เสียงกบร้อง เสียงช้างร้อง จบไปแล้วค่ะ สำหรับบทที่สี่ฝนตกแดดออกเด็กๆคะ ผู้ประพันธ์บทอาขยานบทหลักของเราก็คือฐาปนีนาครทันนะคะ เป็นผู้แต่งผู้ประพันธ์บทอาขยานบทหลัก ซึ่งบทหลักนี้มีความสำคัญอย่างไรคะ เด็กๆจะต้องท่องได้นะ ท่องได้อาจจะสำเนียงอาจจะผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับบ้างไม่เป็นไร เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เวอร์ชั่นใหม่ไม่เป็นไรนะคะ แต่พยายามท่องจำบทประพันธ์ให้ได้นะคะ ซึ่งเป็น อีกหนึ่งคุณลักษณะลักษณะอันพึงประสงค์ของในวิชาภาษาไทยเนาะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้ว อย่าลืมฝึกท่องอาขยานบทหลักกันนะคะ ฝนตกแดดออกสำหรับวันนี้ลาแล้ว บายบาย สวัสดีนะคะ
This is